สเปคของเต้ยเป็นยังไง
สเปค
ถ้าสมมุติหนุ่มๆจะต้องเข้ามาเนี่ยสเปคของเต้ยที่มองว่าเฮ้ยคนนี้น่าสนใจนะ
นิสัยหรือว่าอะไร
อะทุกอะไรก็ได้
เหรอ
จะรูปร่างหน้าตานิสัย แต่แต่แต่ว่าถ้าถามถามพี่นะ ด้วยความเป็นตรงๆนะ
อ่ะให้ถ่ายให้ถ่าย
เริ่มแรกมันต้องหน้าตาก่อนปะก่อนที่เราจะได้คุยกันก่อนที่เราจะเริ่มสวัสดีมันต้องแบบ
อืมอืมอืม ก็มีส่วน
eye contact อะ
อืม
พี่คิดว่า ต้องน่าจะเป็นคนที่ดู เรียบร้อยซึ่งน่าจะ contrast กับเต้ยพอสมควร
อ้าวหนูไม่เรียบร้อยเหรอ
ก็จากที่เห็น
<laughs> ริวพี่ไม่เรียบร้อยตรงไหน
เรียบเป็นร้อยเอาไม่ใช่ คิดว่าน่าจะต้อง contrast กับเต้ยพอสมควรเพราะไม่รู้สิตัวพี่พี่คิดมองว่าหนึ่งคือนะตรงเนี้ยที่เท่าที่พี่รู้จักเต้ยหลังจากที่เต้ยมาดูแลเพจเริ่มเป็นหัวหลักเต้ย มีความ การจัดการวิธีการจัดการวิธีการ manage ทีมงานตัวงานอะไรที่เรียกได้ว่า ชัดเจน ถ้าจะต้องมีคนเข้ามา แล้วมาจัดการอีก พี่ว่าพอเป็นสองหัวมันน่าจะทะเลาะกันเอง
หมายถึงอันนี้ใน part ของการ
มีเป็นเป็นเป็นคนรักเป็นแฟนฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่าเออถ้าคนที่จะมาเป็นแฟนเต้ยก็ต้องน่าน่าจะเป็นคนที่เรียบร้อยนิ่มๆหรือเปล่า
ทำงานเหรอ แฟนเหรอเป็นแฟนเหรอ อืม ต้องเป็นคนที่ มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่
อืม แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงความคิดได้เราต้อง eye contact อะ
อืมอืมอืมก็
ลักษณะยังไง
ถ้าตอนนี้นะ ก็ต้องน่าจะต้องตัวใหญ่กว่าเต้ยนะ แล้วก็สูง
เต้ยสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสาม
โอ้ต้องสูงกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับอืม
อ่า หุ่นหมีได้ไม่ติด
อ่าโอเคดูเข้าทาง
<laughs> เอออ่า อืม สูง
อืม
หุ่นดี หุ่นหมีได้ไม่ติด
อืม
แต่แต่ถ้าลุกดูเป็นผู้ใหญ่ดูคลีนคลีนสะอาดสะอาด
อืม
ดูสุขุมอะไรเงี้ย
อืม
ดูอบอุ่นเงี้ย
อืม
สเปคเลย
สเปคเลย
ละลายเลย ถ้ามาเรียก
ดารามีดาราไหมแบบแบบเอาแบบที่คนจะเห็นภาพได้ชัดๆสักคนหนึ่ง ต้องเป็นลักษณะแบบนี้
อืม พี่เอียง พี่เอียงสิทธา <laughs> แต่พี่เอียงเขาเห็นเขาก็แบบ
น้องเต้ยน้องเต้ยชอบ
รู้จักไหมรู้จักไหมพี่เอียง
ไม่รู้จัก
เจเจ
อืมอืมอืม
หนุ่มจีน ออกจีนแบบนั้นก็ได้
อืม
อุ้ย คือพอมาถึงใกล้จะสามสิบแล้วน่ะ
อ่า
สเปคไม่ได้สำคัญเท่าเท่าลุค ความเป็นผู้ใหญ่
อืมหืม
อยากได้ความเป็นผู้ใหญ่
อืมหืม
คนเข้าใจไม่งี่เง่าไม่เด็ก
อืม
อืม แค่นั้น ก็ก็
แต่ถ้าเด็กก็จะงุ้งงิ้งงิ้งได้นะ
อืม
น่ารักดี
อันนั้นเอาเป็นแบบกินแซบรายเดือนแบบนี้ดีกว่า
<laughs> อันนี้ใช่นะ
นี่คือความฝันของหนูเลยนะ คุยกับอาโบอยู่ว่า
อืม
กูจะเก็บตังค์กับมึงแล้วไปเที่ยวบาร์โฮส
อืม
เนี่ย
แต่เพื่อนไม่อยู่แล้ว ไปคนเดียวดิ
<chuckles> มันยังไม่ตายค่ะมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็กลับมาเดี๋ยวมันก็กลับมาใช่
<laughs> อ๋อมันยังไม่ตาย เดี๋ยวก็กลับมา
เออ เป็น เป็น feel เป็น feel ประมาณนั้น เป็นคนที่มองข้ามรังสีอำมหิตของเต้ยได้
อืม
มองข้ามความ ในความใน part ทำงานเต้ยไปเลยอะ และ และเห็น
อืม
และเห็นหัวใจกันจริงๆ
แต่เต้ยก็อย่างที่พี่พูดไปเมื่อกี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต้ยอยู่กับงาน แล้วมันจะมองข้ามงานของเต้ยยังไง
ใช่ เต้ยไม่ได้โฟกัสไง วันหนึ่งถ้ามันจะเจอกันมันก็เจอกัน
อืม อืม
อืม เต้ยอาจจะเดินไปซื้อของที่บิ๊กซีแล้วเจอกัน
ซื้อขวดน้ำแล้วกลับบ้านเนี่ยนะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าไม่มี
<laughs> หยิบแพ็คน้ำขวดเดียวกัน
อืม จริง
อืม
มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นพนักงานบิ๊กซี <chuckles>
อืม
ที่ทำงานจัดแพ็คอยู่ตรงนั้นก็ได้ก็อาจจะเป็นไปได้
อืม ไม่ติดเรื่องอาชีพด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ ไม่ ไม่ติดนะ แต่ว่า แต่คนที่จะมาอยู่ด้วยกันได้ มันก็คงจะเป็นคนที่ ศีล
อืมศีลเสมอกัน
เสมอกันอะศีลเสมอกัน เข้าใจกันและกัน
อืม
ไม่ได้มองว่าเขาจะต้องขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เต้ยจะต้องขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
อืม
แต่มันจะต้องเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บวกให้กัน
อืม
ไม่ใช่มา มาเป็นเติมเต็มความเหงาให้กันและกันอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ ไม่ใช่มุมมองแบบนั้น เพราะวันเนี้ยเต้ยไม่เชื่อว่าใครจะมารัก อย่างที่บอกไปว่าเต้ยไม่เชื่อว่าใครจะมารักเต้ย
อือฮึ อืม
ได้ดีกว่าเต้ยรักตัวเองณตอนนี้
อืม
อืม
งั้นแสดงว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเต้ยยังไม่เคยมีแฟน
ไม่
ตอบเป็นสองคำถามเลยนะครับ ว่าเต้ยยังไม่เคยมีแฟนยัง
ไม่เคยมีแฟน เป็นยังไงบ้างครับ ช็อตไฮไลท์ ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้าได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า